พร่ำพันฉันทภาคโดยใจ เพียรจบตามใน นิทานบุราณประวัติ
นามสฤษดิ์นายชิตบุรทัศน์ ชเลงเฉลยเผยอัดกถานบูรณ์มูลมี
ไว้ปากไว้วากวาที ไว้วงกวี ไว้เกียรติและไว้นามกร
ไว้เฉลิมเสริมศรีพระนคร คือพิทยาภรณ์ พิเศษประดับศัพท์งาม
ฝากไว้ในหน้าแห่งบัน บอกเชื้อเชิญสรร สุภาพมหาชนชม